สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับช่วงของฟรี rov อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพบกับ เอ่อเป็นแบบสกิน Ultimate นะคะ คือสายฟรีนะคะ ก็กดติดตามช่องไว้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ทาง rov นะคะ มีแจกสกินระดับ Ultimate มาอีกแล้วนะ บอกไว้ก่อนนะว่าสกินระดับ Ultimate เนี่ยนะคะ คือแบบแจกหนักมากนะคะ ก็อ่ะแจกหนักมาก ที่รู้ๆนะก็จะมีตัวหลักๆนะคะ ก็จะมีไอรินะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนนะ แจกฟรีนะคะ ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่อ่ะเป็นสกินนี้นะคะ ซากุระฟูบุกิ นี่ อาจจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ในเกมไหม ประมาณนี้นะคะ นี่ โอ้โห เอาดี แล้วคือว่าแจกฟรี แจกฟรีทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีสกินตัวนี้นะ carry นะคะ นี่ตรงนี้นะ ก็จะมีตัวอะไรตัวเทลวะ นี่นะคะ เอ้า อ่า อยู่ในนี้ นี่นะคะ Ultimate เราทำการโหลดก่อนนะ คือมันมีหลายตัวมากนะคะว่ามันอยู่ที่แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าอยากได้สกินตัวไหนนะคะ หรือว่าจะมีตัวลอเรียวด้วยนะอ่ะ นี่เอาดี เออ นี่นะคะ โอ้โห สวยเนี่ย แล้วก็เร็วเดือนหน้านี้นะคะ ก็จะมีสกินใหม่ตัว เทลแอนนัสมานะคะทุกคน มาวันที่สี่นะ ประมาณวันที่สี่นะคะ อ่ะ อันนี้คร่าวๆนะคะ เอาสกินมาให้ดูนะ แล้ววิธีรับนะคะ รับฟรีนะคะ ทำการกดตรงโหมดปกตินะคะ แล้วทุกคนมาเจอตรงนี้นะ โหมดบันเทิงก็จะเจอตรงนี้นะ Crazy Skill นะคะ จะเปิดเวลา หกโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ เป็นแบบให้ทุกคนนะคะ ไปเล่นโหมด Crazy Mode นะคะ แล้วก็อัดคลิปนะคะ อัดคลิปแบบอัดคลิปวิดีโอการเล่นอะไรอย่างงี้นะ อ่า เรายังไม่ได้ลองเล่นเลย แต่คิดว่าสนุกนะแบบ เออ เราเราว่ามันสนุกอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกติกาเพิ่มเติมกันที่แฟนเพจ rov กันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แฟนเพจ Garena rov นะคะ จะเห็นตรงนี้นะ โหมดใหม่ผลัดกันใส่สกิลให้ยับชิงนะคะ สกิน Ultimate ฟรีนะคะ อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ อัดคลิปวิดีโอในโหมด Crazy Skill นะคะ โพสต์ลง Facebook Social Media ของคุณ เปิดสาธารณะและติดแฮชแท็ก rov Crazy Skill นะคะ พร้อมระบุระดับสกิน Ultimate ที่ต้องการนะคะ อ่ะและต้องพร้อมกับอ่าพร้อม ไอ ดี Open ไอ ดี นะคะ เดี๋ยวเราจะสอนนะว่าคัดลอก Open ไอ ดี ยังไงนะคะ ให้ใช้รับรางวัลในแคปชั่นนะคะ ผู้ชนะ สิบ ท่านรับสกินระดับ Ultimate ฟรีไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ จนถึงวันที่ เจ็ด นี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกติกาเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ว่าจะยังไงนะตรงนี้นะ อ่ะเราทำการเลื่อนก่อนนะ อ่ะให้โพสต์ลง ให้บอกว่าให้เลือกลงโซเชียลมีเดียนะคะ หนึ่งช่องทางต่อ หนึ่งคลิปและเปิดสาธารณะ อ๋อ ก็แสดงว่า งั้นก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าเรามีโซเชียลมีเดียแบบ Twitter TikTok Facebook อ่ะ มีอะไรอีก อ่ะ สามช่องทางหรือว่ามีหลายช่องทางนะคะ เราก็ลงแบบเยอะๆได้เลย แล้วก็ได้ โอ้ เข้าร่วมมีสิทธิ์เข้าร่วมได้หลาย ใช่ปะ แต่เขาไม่ได้จำกัดนี่ว่าต้องหนึ่งช่องทาง ต้องหนึ่ง ต้องหนึ่งคนต่อหนึ่งคลิปไง แต่นี้ก็เลือกลงโซเชียลมีเดียเพียงหนึ่งช่องทางต่อหนึ่งคลิปนะคะ หนึ่งช่องทางต่อหนึ่งคลิป สมมติว่า อ่า ท่านผู้ชมนะคะ มีสามช่องทางก็ลงไปเลยนะคะ สามช่องทางเพื่อเพิ่ม อ่า ยังไงล่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับสกินระดับ Ultimate นะคะ อ่า แล้วต้องติด แฮชแท็ก rov Crazy อ่า แล้วคลิปผู้ชนะจะประกาศประชาสัมพันธ์ในโซเชียลมีเดียนะคะ อ่ะ อันนี้คือกติกานะ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ดีกว่าในเกม rov นะคะว่าจะเนี่ย อ่ะ สมมติว่าเราอะฮีโร่นะ เราอยากได้สกินตัวอะไรเนี่ย สกิน Ultimate มีแบบ แต่มี แต่มีมาให้สุ่มบ่อยนะคะ สมมติว่าเราอะ อ่ะ สมมติว่าเราอยากได้สกินตัวไอรีนะคะ เราอยากได้มาหลายคลิปแล้วแหละ แต่เราไม่ได้ซื้อสักทีนะคะ อ่ะ สมมติว่าเราอยากได้สกินตัวไอรีตัวนี้นะ เห็นปะนี่ดูดิ นี่ สมมติว่าเราอยากได้ตัวนี้ใช่ไหม อันนี้นะคะชื่อว่าซากุระฟูบุกินะนี่ เราก็ทำการนะคะ คัดลอกชื่อไปนะคะ พิมพ์ไปนะคะว่าอยากได้สกินซากุระฟูบุกินะคะ แล้ว อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็มาคัดลอก Open ไอ ดี ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะจะเจอตรงเนี้ยคำว่าเนี่ย คัดลอกไปยังคลิปบอร์ดนะคะ มันจะเป็นรูปแบบคัดลอกเลยเว้ย แล้วมันก็จะขึ้นนี้ นี่คัดลอกชื่อ อันเอาอันนี้คัดลอกชื่อ เพิ่มเติมนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะ กด <laughs> เอาใหม่นะคะ กดมาตรงตั้งค่าแล้วก็คัดลอก Open ไอ ดี นะ อันนี้คือ Open ไอ ดี ของเรานะคะ แล้วก็ทำการคัดลอกมาแต่นี้เป็นชื่อในคลิปบอร์ดที่ชนะ เอาใหม่นะ อันนี้เป็น Open ไอ ดี นะคะ แค่นี้เราก็เอา Open ไอ ดี ของเราเนี่ยแหละนะคะ ไปวางแล้วก็อัปโหลดคลิป แล้วเราก็พิมพ์ใส่ไปนะคะ ว่าเราอยากได้สกินตัว อ่า skin ตัวอะไรแล้วก็พิมพ์ไปบอกเขานะคะ คลิปนี้ก็จะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร อาร์ วี rov นะคะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ